อีกที่จังหวัดสตูลไปชิมหอยทอดรสเด็ดเจ้าดัง
โอ้ย
ค่ะ
แต่หนึ่งปีเขาขายเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นจะอร่อยเด็ดดวงขนาดไหนตามไปเลยจ้า
เฮ้ย
โอ้
ทำไมงั้นน่ะ
เดี๋ยวเล่า
ปีหนึ่งขายแค่สามเดือน
ใช่
อุ้ย
ต้องตั้งใจรอนะคะคุณร้านหอยทอดเจ๊พรอยู่ที่บ้านเลขที่หกถนนศุลกานุกูลอำเภอเมืองจังหวัดสตูลร้านนี้เป็นหอยทอดเจ้าดังที่ชาวบ้านแถวนั้นน่ะนิยมทานกันมากแล้วถ้าคุณอยากกินแล้วคุณไปเลยไม่ได้นะต้องมาให้ถูกช่วงเวลาด้วยเพราะหนึ่งปีขายแค่สามเดือนเท่านั้นอย่างที่บอก
อา
อืม
จุดเด่นของเขาเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของหอย
โอ้ย
หอยที่เอามาทำหอยทอดอ่ะจะใช้หอยนางรมตัวใหญ่
ยังไง โอ้ยหอยใหญ่หอยใหญ่
หอยใหญ่เลยแล้วมาคลุกเคล้าให้เข้ากับแป้งทอดแป้งหอยทอดสูตรพิเศษของเขาและใช้เวลาทอดพอประมาณจนหอยเนี่ยมีสีเหลืองกรอบ
โอ้ โอ
น่ากิน้ แล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษมีสองอย่างนะคุณ
เฮ้ย
น้ำจิ้มของเขาจะมีสูตรโบราณทำเองกับซอสพริก โอ้โหตายแล้วกลืนน้ำลายจริง
อืม เอือกเอือก
เหตุผลที่ทางร้านเขาเปิดขายเพียงแค่ปีละสามเดือนเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีอาชีพหลักก็คือ ทำเรือประมงหาสัตว์น้ำค่ะ
อ๋อ
ก็จะต้องพักเรือหน้าอะไรมรสุมคุณ
ครับ
หน้ามรสุม สามถึงสี่ เดือนเขาก็จะต้องพักจากการออกเรือประมง
อืม
เขาก็เลยมาขายหอยทอดในช่วงที่ออกเรือไม่ได้เรือติดมรสุมแบบนี้เพราะฉะนั้นหอยทอดของเขาสดแน่นอนหอยเขาเนี่ยมาแบบจากเรือประมงแน่นอนและเขาเนี่ยมีสูตรมาจากคุณยายซึ่งเป็นคนเพชรบุรีทางร้านเขาจะขายหอยทอดในราคาห่อละหกสิบบาทเท่านั้นคุณหอยทอดหอยนางรมหกสิบบาท
โอ๊ยถูกมาก
มัน เป็นไปได้ยังไง
แล้วหอย
ว้าย
เฮ้ย
นางรมตัวเล็กๆที่ไหนล่ะ
นี่ถ้าขายในกรุงเทพคือต้องเป็นร้อยนะ
คุณ โอ้
เนาะ
ไอ้อย่างเงี้ยต้องเป็นร้อยนะครับ
จริง หอยนางรมหกสิบบาทอ่ะ
อุ๊ย
อืม
ใครสนใจอยากไปทานติดต่อช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะค
อุ
โอ้ยอยากกิน
ะ
๊ยน่า
น่ะ
อุ้ยดูด
สนใจิมาก
อิจฉาชาวสตูล
กรอบกรอบช่ำๆมาแล้วหอยเขาสดมันต้องหวานแน่เลย
ๆอื้อฮือ อ๋ออุ๊ยมีโอกาสไป
ตายตายตาย
โอ้ยหอยใหญ่ไข่แดงแดนสตูล
นะ
เออ
<laughs>
คนละจังหวัด
อ๋อเหรอ
ที่นี่ก็ได้เหมือนกันเออ